สวัสดีครับคลิปนี้ใครไปดูถือว่าพลาดนะครับเพราะเราจะพาท่านไปดู หอยนะครับคลิปนี้จะนำเสนอเรื่องหอยล้วนๆนะครับตามไปดูกันครับ สวัสดีครับสวัสดีวันจันทร์ที่ ยี่สิบสามนะครับ วันนี้นะครับบอกไว้เลยนะครับ คนชอบหอยนะครับ ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับเพราะวันนี้ เราจะพาท่านไปดูหอย สำหรับหอยที่จะโชว์วันนี้นะครับ N N N มันก็คือ หอย โข่ง หอยเชอรี่ แล้วอีกอย่างก็นี่ตัวน้อยๆนี่หอยเชอรี่สีทอง กำลังมาแรงมากครับท่าน เราไปดูความแตกต่างกันครับว่ามีความแตกต่างยังไงบ้างนะครับ เรามาดูหอยกันนะครับความแตกต่างระหว่างหอยโข่งกับหอยเชอรี่นะครับ อันนี้จะเป็นหอยโข่งนะครับอันนี้หอยโข่งนะครับ นี่ครับสังเกตดูนะครับหอยโข่ง นี่ครับหอยโข่งนะครับนี่ครับ ฝาเขาจะเป็นสีขาวนะครับนี่ครับฝาเขาจะเป็นสีขาว แล้วไอ้ตรงบุ๋มตรงลักยิ้มนะครับแทบจะไม่มีครับมีหน่อยเดียวนะครับ แล้วก็ตูดก็จะป้อมๆสั้นๆนะครับนี่ครับป้อมๆสั้นๆ เปลือกก็จะหนานะครับเปลือกก็จะหนานะครับนี่ครับ เปลือกจะหนานะครับนี่ครับเปลือกทั่วไปนะครับ ภายนอกนะครับเขาจะหนากว่าหอย เชอรี่นะครับ วันนี้เรามาดูหอยเชอรี่นะครับนี่ครับ หอยเชอรี่ เปลือกเขาจะเป็นสีดำนะครับนี่ครับนี่ครับเห็นไหมเปลือกในจะเป็นสีดำแล้วขอบเนี่ยตรงนี้เขาก็จะลึกนะครับเนี่ย ระหว่างปากหอยเขาครับนี่ครับ เปลือกก็จะบางครับนี่ครับเปลือกเปลือกรอบข้างนี่ก็จะบางกว่านะครับ แล้วที่สังเกตเด่นๆนะครับนี่ครับตรงบุ๋มรอยบุ๋มหรือว่าลักยิ้มเขานะครับ จะเป็นรอยบุ๋มเข้าไปลึกมากนะครับ แล้วตูดเขาก็จะยื่นออกมายาวนิดนึงนะครับยาวกว่าหอยนี่ครับผมแตกต่างนะครับ ยาวออก นี่ครับตูดจะยื่นออกมาหน่อยนะครับ นี่ครับ สังเกตเด่นที่สุดก็คือนี่ครับลักยิ้ม กับตรงเปลือกฝาเปลือกหน้าเขานี่ครับนะครับจะเป็นสี หอยเชอรี่จะเป็นสีดำนะครับหอยโข่งก็จะเป็นขาวๆอย่างนี้ครับนี่ครับ อันนี้ธรรมชาติเลยครับผมเก็บมานะครับนะครับ อันนี้หอยโข่งทุกวันนี้หายากมากนะครับพอดีบังเอิญไปเจอมานะครับ ไปเก็บมาเพาะเลี้ยงไว้นะครับ นี่ครับลักษณะป้อมลงก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับนี่ครับ จะแตกต่างกันแบบชัดเจนนะครับถ้าสังเกตดีๆครับนี่ครับ อันนี้เราต่อไปเราจะมาดูหอยเชอรี่นะครับ อันนี้หอยเชอรี่เราเจอธรรมชาตินะครับ อันนี้ก็เปลือกก็จะสีทองเหมือนกันนะครับ แต่ข้างในเขาก็จะไม่ทองนะครับ จะเป็น อันนี้เปลือกสีทอง แต่ข้างในเขาจะคล้ำนะครับ อันนี้ หอยเชอรี่สีทองนะครับนี่ครับ ลักษณะเด่นเขาก็คือนี่ครับ ข้างในนี่ครับเขาก็จะสีทองด้วยนะครับ เห็นไหมครับนี่ครับ อันนี้หอยเชอรี่สีทองนะครับกำลัง มาแรงอยู่ในขณะนี้นะครับนะครับ เนื้อข้างในก็จะเป็นสีเหลืองทองสวยด้วยนะครับ อันนี้ เราเก็บแต่ธรรมชาติมานะครับ สีก็อาจจะทองทองหน่อยนะครับ แต่เนื้อข้างในก็ จะเป็นสีดำนะครับ เราสังเกตนะครับ หอยเชอรี่ ไม่ว่าจะเปลือกสีทองนะครับนี่ครับ ฝาเขาก็จะสีดำนะครับ สังเกตได้ง่ายเลยครับนี่ครับ แล้วลักยิ้มก็จะนี่ครับจะใหญ่บุ๋มใหญ่นะครับ อันนี้ก็หอยเชอรี่เหมือนกันครับ แต่ สีทองนะครับ สีทองที่เก็บตามธรรมชาติ แต่เนื้อในเขาก็จะเป็นสี ธรรมดานะครับ ไม่ใช่สีทองนะครับ นี่ครับสังเกตหอยเชอรี่เปลือกบางมากนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาแนะนำแค่นี้นะครับ และความแตกต่างของของไข่นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูไข่นะครับ อันนี้คือไข่หอยเชอรี่นะครับ ไข่หอยเชอรี่นะครับนี่ครับ จะเป็นสีชมพูนะครับไข่หอยเชอรี่นะครับ ส่วนหอยโข่งก็จะเป็นไข่สีขาวนะครับ อันนี้ไข่หอยเชอรี่ครับ
อันนี้ก็จะเป็นลักษณะหอยโข่งนะครับนี่ครับ ลักษณะหอยโข่งก็จะเป็นสีขาวชัดเจนนะครับ อันนี้เขาจะไข่ตามคันนานะครับ หอยโข่งนะครับ ประมาณนี้นะครับ